สติ
อืม
จะหาอยู่หากินไปเรื่อยๆล่ะ มีผักขายผักมีปลาขายปลามีปลาแดกขายปลาแดก เฮ็ดงานซอยกันตัว
เพิ่นถามมาว่า อันข้อยถามแหน่พ่อแม่เจ้าอยู่เมืองไทยนั่นเพิ่นอยู่กินจั่งใดเพิ่นอยู่เฒ่าสองเฒ่า งานการเฮ็ดอยู่บ่หรือว่าทางนี้ส่งให้ใช้บอกเพิ่นดูล่ะแม่
ว่า ส่งสติ
อืม
จะหาอยู่หากินไปเรื่อยๆล่ะ มีผักขายผักมีปลาขายปลามีปลาแดกขายปลาแดก เฮ็ดงานซอยกันตัว ถ้าแต่นำลูกเจ้าสิกินหยัง ลูกสิมีหยัง แบบผัวฝรั่งสามคนก็บ่ได้ว่าสิรวยโลด เขาก็หากินใส่ครอบครัวเขา ลูกบ่มีก็คือเฮาบ่มี เฮาก็ต้องหาเงินคือกัน คันบ่มีอีหลีจั่งบริจาค แล้วแต่สิทาน เดี๋ยวเขามาคุยว่าอยากเฮ็ดเรือนโอ้ยบ่เอาเด้อบ่อยากได้เรือน
<laughs>
บ่อยากได้เรือน
ลูกนำเสนอแม่บ่ได้สนองให้
เฒ่ามา เฒ่ามาเท่าใดบ่อยากได้
<laughs> อืม
ลูกเต้าดีลูกเต้ารวยก็เออดีใจนำ คันลูกเต้าทุกข์ติเขาสิกินหยังเขาอยู่เมืองนอก เขาสิมีหยัง
เรียนรู้กับฝรั่งแล้วเจ้าได้เขยมานี่แม่ข้อยถามเจ้าแหน่
สิ เออ
เคยถามบ่อยากได้ค่าดองจั่งซั้นจั่งซี้ เคยถามบ่
บ่ เคยถาม บ่เคยอยากได้พร้อม หาขายตั้งแต่ผักหวานจนฮอดกะปูน้อย
เป็นหยังเจ้าบ่ถาม
ดองกะปู
ผู้อื่นเขาเจ้าคือว่าแท้มีลูกหลายคนได้ผัวฝรั่งนี่คงสิได้รวยเออสิรวยเนาะน่ะ
รวยบ่
เจ้ารวยนำเขาบ่ข้อยถามเจ้าแหน่ฝรั่งรวยบ่เจ้าได้สามเขยนี่
บ้า อืม บ่บ่ บ่ เขารวยเขาก็สิว่าเขารวยล่ะแต่ว่าก็เป็นรวยเงินเขาเนาะบ่เป็นเฮาเนาะ
อันนี้ฟังเอาเด้อทุกคน
เฮาเป็นพ่อเป็นแม่สิไปขอเงินนำเขามันก็บ่แม่นนะ เฮาสิไปเช้าก็ขอแลงก็ขอก็บ่แม่น เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่จุดนั้นนะ เหล้าเฮาก็กินบ่เป็นเบียร์เฮาก็กินบ่เป็น เฮาอยู่แต่กับลูกกับเต้าไปก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้าไป แต่ว่าก็ ดีกว่าบ่ได้ฝรั่งอยู่ดอก ก็คือจั่งหนึ่งก็ได้ เวลาอยากได้ตู้เย็นเขาก็ซื้อให้โลด บ่เคยได้เงินเด้ บ่เคยไปอ้อนเพิ่น
ตั้งแต่กี้มีหยังก็แม่ อันไหอยู่หน้าเรือนเด้เนาะเฮาตักน้ำใส่ไหแล้วก็กินจั่งซั้นแล้วก็แล้ว
เออก็กินเออแต่กี้ก็กินซั่น ฝรั่งได้มาตักน้ำกินได้จ้างเนาะบ่มีทุกข์หลาย
ช่วงนั้นก็หนักเติบอยู่เดะหากินจั่งซั้นเราก็ยังกินได้อยู่เดะบ่มีอิหยังมากมายเดะ
เออ
ข้อยก็ว่าชีวิต
ฝรั่งก็บ่ตาย
ว้ายเป็นเด็กน้อยมันบ่ได้สำบายเดะเนาะอยู่โคกอยู่ดงแหม
นอนดงเนาะแต่กี้บ่ได้นอนจั่งซี้
เออ นี่ล่ะเพิ่นอยากถามว่าการเป็นผู้เป็นคนของลูกแต่ละคนมานี่ เจ้าใส่อิหยังไว้แหน่
โอ้ทุกข์หลายทุกข์แรงทุกข์แรง ได้ขี่ควายขึ้นนอนในดงเนาะบ่ได้ขี่ควายเข้าในบ้านเดะ
อยู่ อืม
ลูกต้องแล่นเข้ามาเรียนหนังสือในโรงเรียนไกลๆอยู่ที่ดง
Becky,
พา
can you mean the first <coughs> นี่ล่ะ ก็ยังว่าอยู่ คนส่วนหลายเนาะเพิ่นมาฟังช่วงนี้น่ะข้อยก็เป็นหยังข้อยจั่งได้สัมภาษณ์แม่เจ้าของจั่งซี้เพราะว่าลูกเต้าเขาเจ้า เพิ่นก็ว่าหน้าตามันก็บ่ได้คือกันทุกคนดอกพิมพ์อิหยังไผพิมพ์มาก็บ่คือกันล่ะสิไปว่าแค่คำเว้าสิไปว่าการอยู่อาศัย <coughs> อันสัมภาษณ์แม่อยู่นี่แม่ป่วยเป็นโควิดเด้อทุกคนบ่แม่นธรรมดาเด้
เออแม่ติดโควิดเลยค่ะ
อืม ติดโควิด
แม่ติดโควิดเลย
พ่อก็ติดโควิด
อยู่สองเท่า
อยู่สองเท่าบาด ถามว่าทุก
หมอว่าแยกห้องนอนบอกว่าแยกกันยังผัวข่อย
แยกต้องแยก
ตายก็แล้วตัว
ลมหายใจห้ามหาดกัน
เออ
เพราะว่าไอ้ เป็นหยังถามเรื่องสามเขยเนาะมีสามเขยแฮ่งสิรวยคักซุมเจ้าหั้นนะผู้ใดก็ บ่เชื่อบ่เชื่อเจ้าตั๋วข้อยคักๆข้อยว่าข้อยบ่เคยตั๋วคนหน้าข้อยเที่ยงปานนี้เจ้าคิดว่าข้อยตั๋วคนอยู่บ่ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ เจ้าก็ว่าป๊าสามเขยมันน่ะสิรวยเดะ
เออ
รวยจั่งใดข้อยสิสอนแม่ข้อยให้ฟังเด้อเธอเลารวยจั่งใด
เออ
สินแต่ละข้างนี่ยังยืนบ่ทันส่ำกันข้อยว่า
บ่เคยขอเงินฝรั่ง บ่เคยขอเงินฝรั่งสิไปรวยจั่งใด ลูกกลับมาต้องเตรียมเงินไว้พร้อมกันเจ้าของมีเตรียมไว้ซื้อสู่กินพร้อม ต่างฝ่ายต่างซอยกัน เพิ่นว่าขอเงินแหน่ขอเงินแหน่บ่แม่นเดะ ต้องหาเงินไว้ก่อน เราต้องดิ้นรนเรียกกันและกันจั่งใด ลูกเขยก็เฒ่าๆแม่เฒ่าก็เฒ่าๆต่างฝ่ายต่างเฒ่าวาย สิมากล่าว ว่าสิไปรวย ถามผู้นี้ก็ว่าโอ้ย
เห็นเบิดคุอย่างเนาะแม่
เออ
เห็นเบิดคุอย่าง ฝรั่งเป็นจั่งใด
ถามผู้นี้ก็โอ้ยบ่มีแน่ถามผู้นี้ก็โอ้ยบ่มีแน่บาดลูกหลานบ่ได้กินเจ้าของสิอิ่มผู้เดียวเป็นไปบ่ได้ดอก เราต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่ เพื่อครอบครัวทุกครอบครัว ลูกคือลูก เฮาคือแม่ เฮาก็ต้องเบิ่งลูกเฮาอยู่ตลอด ปกป้องลูกตลอดบ่แม่นว่าสิ ขอแน่ลูกขอแน่ลูกบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเฒ่าๆเฮาก็ขอเพิ่งลูกอยู่แต่ว่า เฮาก็ควรเพิ่งเฮาก็จะเพิ่งสินะ บ่แม่นว่าเฮาสิไปขออยู่บ่เซาบ่เอา การพนันบ่มีหนึ่งเลขบ่ซื้อเหล้าบ่กินเบียร์บ่กิน อยู่กับพระกับเจ้าก็แล้ว หาหอยหาปูกินก็แล้วไป
แต่ละมื้อละเว็นนี่พ้อหมู่พ้อพวกบ่แม่ข้อยถามเจ้าแหน่
บ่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 
นี่ล่ะบอกเพิ่นดูว่าเป็นจั่งใด
บ่ปานใด นอกจากลงตลาด
ลงตลาดจั่งได้คุยกับคนแม่นบ่
จั่งสิไปพ้อหมู่พ้อพวก
ส่วนหลายเจ้าสิไปคุยกับใบหญ้ากับปลาแม่นบ่แม่
เออคุยกับป่ากับหอยกับปูขอชีวิตปูขอชีวิตหอยมาขาย พอได้กิน
นี่ล่ะทุกคน
แต่ว่าก็มีความสุข อืม
สัมภาษณ์แม่นี่ก็บ่แม่นว่าสิบ่นี่เดะเป็นห่วงก็เป็นห่วงเดะ เพราะหยังเพราะว่าอยู่ทางไกล พยายามกระตุ้นกันและกันคือให้ คุยให้เว้ากันอยู่จั่งซี้ล่ะข้อยลางเทื่อก็ได้โทรหาแม่เที่ยนี่ก็คืออาทิตย์ละเทื่อลางเที่ยลางเที่ยสองเที่ย เพราะหยังบางมื้อข้อยก็เจองานหนักบางมื้อข้อยก็เจองานเบา ทางพู้นก็บ่แม่นเบาๆเดะใส่ย่อยติน่ะ อันนั้นร่างกายเพิ่นน่ะบ่หักจักส่วนละแม่อยู่ในร่างกายเจ้านั่นน่ะ ไหล่ก็ทรุดเดะ
สี่ เออ ซี่โครง
ซี่โครงสามซี่
ขาหักอีก เอ็นขาด
ส่วนสิเลี้ยงลูกใหญ่ใหญ่บ่ทั้งสามคน ยู้แข็งน้ำแข็งใสนี่บ่ต้องถามถึงแล้วก็ไอ้ ลูกชิ้น คิดเบิ่งว่า
จนคนรักก็บ่ว่า เมียหลายไปนอนหลับคนรักก็กิน
จักสิหัวจักสิไห้ทุกคน เลาเมื่อยหลายเลาไปนั่งเซาเมื่อยนั่นน่ะ ลูกบ่อยู่นำข้อยไปเฮ็ดงานทางอื่นอยู่
ไปนอนหลับ
เลานอนหลับ เด็กน้อยผ่านมาแต่ไปโรงเรียน
คนรักก็กิน
ก็เข้าใจอยู่ดอกเด็กน้อยเขาก็สิหิวคือว่าล่ะเกี้ยงแม่นลิ้นแล้วก็หิ้วล้อเป๋ากลับบ้าน โอ้ยยังว่า นี่ล่ะชีวิตนะคะนี่คือแม่เฒ่าฝรั่งอีหลี ถามว่าคุณค่าของชีวิตเราได้อิหยังจากหยังเราก็ได้จากตัวเราอีหลีเด้ทุกคน อันนี้เขาบ่ได้เว้าเล่น พ่อแม่แต่ละคนบ่ได้ว่าจั่งใดว่าบ่ไผบ่ดีเด้อพระในบ้านแต่ละหลังบ่คือกัน พระเรือนข้อยเป็นจั่งซี้เดะ บ่คุยกันเรื่องเงินเพราะหยังคุยกันแล้วมันคับกันเพิ่นบอกจั่งซี้ตั่วมันเมื่อย กูก็เมื่อยเลาก็ว่าจั่งซี้โลด
ยืมหนี้กันก็อย่ายืมแม่นบ่
ยืมก็บ่ให้ยืมถ้าสิเอาก็คือเอาโลด
คันฮักกันคันฮักกันจะไม่ยืมเงินกัน
<coughs> เออถ้าฮักกันแพงกันอย่ายืมเงินกัน พากันเว้าแต่จั่งซี้ตลอด เจ็บลางเทื่อนั่นเมื่อยแทบล้มแทบตายปาดเหงื่อได้มันคุยกันกับแม่แล้วก็พากันนอนไผนอนมันก็หัวขวนกันลางเที่ยลางเที่ยก็ไห้ใส่กัน นี่ล่ะคือ การคุยกับพระในเรือนทุกคนค่ะ อาจสิมันเป็นทางไกลอยู่ก็จริงแต่ว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่แบบเราต้องคุยกันบ้าง พ่อกับแม่เรายังมีชีวิตอยู่เด้อทุกคน กราบข้อยบ่ได้กราบพ่อแม่หลายเทื่อเดะ ข้อยกราบขาเข้าแล้วก็ขาออกเรือนซื่อๆมาอยู่พี้ก็ โพดอีหลีชีวิตนั่นน่ะว่ามันสู้กันกับแม่อยู่เฮียนแล้วบ่พอนะมาอยู่ทางพี่แฮ่งคักกว่าสองเท่า เขาว่ากำไรชีวิตได้เงินหลายๆข้อยบ่เห็นข้อยมาได้เงินหลายจักเทื่อข้อยสิตายก่อนกันการที่สิไปได้เงินเขานี่ เอากินน้ำกินน้ำแหน่จักหน่อยแหน่เถอะเว้ย นี่ล่ะมื้อนี้ก็เลยว่า
เมื่อนี้
บอกเพิ่นได้ ห่วยบอกตั้งแต่มื้อใดว่าแม่3มื้อผ่านมาเลยเนาะข้อยโทรเมียน่ะ เขาว่าอันอย่าฟ้าวเด้อให้มื้อใดเฮ็ดงานหน่อยมื้อวันศุกร์ล่ะเพราะว่ามื้อวันศุกร์เลิกดึกอยู่ก็จริงก็โทรไปฮอดเมืองไทยก็พอดีตอนเช้า บอกกับแม่จั่งซี้ ทุกคนข้อยก็ เจอศึกหนักคือกันภาระแต่ละอย่างบ่คือกันเนาะ แม่อยู่เรือนส่ำนี้นะทุกคนข้อยเลี้ยงย่าข้อยจน เกือบสิตายคามือขอคักโลด แต่ปานนั้นแม่ข้อยยังขอ
เกือบตาย
เจ้าว่าจั่งใดก็ผัวข้อยแม่เจ้าขอข้อยเมียเลยนะ <laughs>
ขอลูกซะ
พอละว่าซั่นแต่งงานก็แต่งไปแล้วใช้ก็ใช้ละ
ขอซะ แต่งแสนเดียวคุ้มเกินคุ้มละขอเงินขอลูกขึ้นซะ
บ่ได้ว่าขอเงินนำฝรั่งเพิ่มเด้ทุกคนขอลูกคืน
เขา เขาก็เฒ่า
อืม
ฝรั่งก็เฒ่าเขาก็ขอลูกเขาเลี้ยงเขาก็ขอลูกเขากลับขึ้นมาเลี้ยงเขา
นี่ล่ะอย่าถ่ายมันฮอดมื้อนั้นเด้อซุคน พ่อแม่เฮานี่แม่นผิดแม่นพลาดปานกันปานใดนะคะแม่นเครียดให้เพิ่นก็ต้องเว้ากับเพิ่นบ่แม่นว่าบ่เว้า อันนี้ข้อยเครียดให้แม่ข้อยหรือข้อยอันงอนจั่งซี้ข้อยก็ต้องเว้าเพราะหยัง เพราะว่าก็แม่ข้อยคือเก่าเพิ่นก็เลี้ยงข้อยมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ คิดได้ตรงใดบ่ทุกคน ข้อยไปอยู่ศูนย์นั่นข้อยไปเรียนวิชาการมาโดยตรงเรียนงานเรียนเฮ็ดงานนี่ล่ะ เขาเจ้าขัดคักข้อยไปเจอคนหลายประเภท ย้านความย้านของข้อยลี้อยู่ในหม้องลี้อยู่อันผู้เดียว ไปหางานเฮ็ดพร้อม หาถักไหมพรมพ่อแม่ข้อยบ่ได้ส่งเสียเด้อตอนข้อยไปเรียนนั่นแต่ว่าก็ดีใจว่า จุดนั้น ข้อยว่าข้อยสิได้เรียนหนังสือข้อยบ่ได้เรียนน่ะเนาะแม่ นั่งไห้เอาก็คักนี่ ไห้แล้วแม่ว่าเอามื้อแลงนี่กันเขาเจ้าสิพาไปเรียนแล้วไปไสล่ะพู้นกรุงเทพพู้นตกพู้นน่ะทุกคน ไปเด็กน้อยอายุเท่าใด16 17ปี เขาบ่เคยออกจากเรือนจักเที่ย แม่เขาส่งไปอยู่พู้นล่ะไกลเติบ บ่แม่นของด้อยเดะ
ไป 16 ปี
16ย่าง17ไปแม่
ไป 16 ปี
จบโรงเรียนม .3มันคักเด้อชีวิต
ไปคน มาลากน้ำแข็งหลอดขายน้ำบ้านคนก็มาซื้อ
พยายามเฮ็ดเบิดทุกอย่างเดะบ่แม่นว่า ลำบากส่ำใดส่ำหนึ่งชีวิตคนเรา ลูกข่อยอยู่นำกันพ่อกับแม่ลูกเต้าทุกคนน่ะอยู่นำกันน่ะ เอื้อยน้องมันไปเรียนอยู่ก็จริงซุข่อยก็อยู่นำกันคือเก่า แม่นเอื้อยน้องข่อยไปอยู่หม้องอื่นซุข่อยก็ยังอยู่นำกันเพราะหยังก็ถือว่าเอื้อยกับน้องพ่อกับแม่ก็มีแค่ส่ำนี้คนบ่ได้หลายคน คิดหยังมากมายกำไรชีวิตเฮาบ่หาเอาทุกคนค่ะ อิหยังก็ตาม อย่าถิ่มเจ้าของว่าเจ้าของด้อยค่าเกิดขึ้นมาแล้วพ่อบ่อยู่แม่บ่อยู่
ไปเงิ นบ่อึดเงินมีอยู่ทั่วแผ่นดินแต่ว่าเราสิเอามันได้บ่
แม่น
เงินหลาย เงินอยู่ทั่วแผ่นดินเหยียบไปไสมีแต่เงินแต่ว่าเราสิเอาเขาได้บ่เราสิมีปัญญาเอาบ่หลายเงินหลาย
เจ้าเชื่ออยู่บ่เจ้าเว้าจั่งซี้คนบ่เข้าใจเดะแม่เด็กน้อยคุมื้อบ่ค่อยเข้าใจดอกหมายถึงอิหยัง
เออ
บ่รู้
เอาความขยันไว้ก่อนนะ
เจ้าขยายความให้เพิ่นฟังแหน่ว่าเป็นจั่งใดคือเงินอยู่ทั่วแผ่นดิน
มี เออเงินอยู่ทั่วแผ่นดิน เราไปหาปลาเราก็บ่อึดเงินเราไปหาปู ขายตัวใหญ่มันแล้วตัวน้อยเราขุดได้เราพลิกแพลงในการดองปู ดองปูขายใส่ถุงก็ขาย ได้หัวหอยเราเอาหัวหอยได้หยังมันเป็นเงิน เพราะว่า เออคนก็อาจสิว่า เราได้ ฝรั่งเขามีบ่หยิบบ่บายบ่แม่นเดะบ่แม่น
เจอคำอิหยังบ่แม่
เราต้องดิ้นรนด้วยตัวเรา
เจ้าเจอคำดูคนดูถูกเจ้าว่าจั่งใดบ่
บ่เคยดูถูกคนบ่เคยดูถูกคนมีแต่ให้กำลังใจเบิดทุกคน
อืม
สู้ไป
ก็นี่ล่ะ
อยู่กับหมู่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข ไปไสเราก็ยิ้มไปก่อนเราก็มีความสุข เราบ่ให้เราให้บ่แม่นว่าเราเอาแต่ของหมู่
มีคน มีแบบว่าเขาเจ้าคิดหลายเนาะอาจจะเป็นการคิดหลายหรือเปล่าข้อยก็บ่แน่ใจ
อือฮึ
เจ้าย้านคนเว้าให้ไปเฮ็ดจั่งซั้นว่าเป็นเมียฝรั่งได้ลูกเขยก็พอปองนั้นเป็นอันแม่เฒ่าฝรั่งจั่งซี้นะ หลายต่อหลายคนแต่งตน
เออแต่ว่าแต่งตัวบ่ได้แต่งจักเที่ยดอกเพราะว่าเฮ็ดแต่งาน
แต่งตัว แต่งตัวก็มอซอจั่งซั้นจั่งซี้ข้อยว่าเขาไปเบิ่งแม่ข้อยเด้อพ่อข้อยเด้อ
เออ
แม่ข้อยนั่นซิ้นข้างหนึ่งเป็นรูเลาก็จื้นขึ้นเลาบ่ได้สนใจว่าผู้ใดมันสิมาเบิ่งเป็นรูน่ะ
อืม
ยังหาอยู่หากินคือเก่านี่ทุกคน อายุส่ำกันกับผัวข้อยคักๆเดะ
หา คือเก่า
อันนี้เว้าคักโลด
อายุ 60 63บ่
63สิเออ63ปีนี้ถ้วนๆล่ะ
อืม 63ผัวจะ70เป็นอัลไซเมอร์น้อยๆแล้ว
อันนี้ได้คุยกันกับแม่แต่ละเทื่อกว่าสิได้คุยกันนะเนี่ย ทุกคนค่ะเดือนหนึ่งได้สามเทื่อสี่เทื่อ
ตีสาม
อืม ได้ปลุกแม่ลุกคุยเอา
ตีสามตื่นลาก
จักหน่อยเลาก็ตื่นขึ้นแล้วเนี่ยเลาก็ไปเฮ็ดงานของเลาบ่ทันโดนก็ลงไปไร่เบิ่งนาอีกนะเนี่ยขนาดว่าร่างกายครึ่งหนึ่งเลาพังไปแล้วสิว่าจั่งซั้นก็ได้ ขา ไอ้ส้นน่องเลานั่นไปแล้วเดะทุกคนเพราะหยัง
เอ็นเราหลายค่ะ
เอ็นขาดนี่เขาว่ามันเจ้าอันช่วง ไปขายอิหยังล่าสุดแม่
บ่อยู่บ้านนี่ล่ะ ย่างกลับมาเรือนเอ็นมันขาดปวดปวด
เฮ็ดงานหลายทุกคน นี่คือความขยันของลาว
บ่เฮ็ดงานหลายละฉีดยาแก้ปวดนี่ล่ะฉีดยาแก้ปวดสตีนมันลง
<coughs> ไปลงพื้น
ก็เลยได้บทเรียนบอกหมู่ว่าอย่าไปฉีดยาแก้ปวดเข้าพื้นตีน
บ่
เอ็นขาด
เขาเอิ้นว่านั่นตัวนั้น เขาเอิ้นว่าไอ้อิหยังก่อนเนาะ คอร์ติโซนถ้าฉีดเข้าตรงนั้นให้มันซาให้มันย่างได้ เขาบ่ให้ใช้กับพื้นเขาบ่ให้ใช้เขาให้ฉีดเที่ยเดียวฉีดเที่ยเดียวแล้วห้ามไปฉีดสองสามเที่ย มันอันตรายอันตรายเพราะหยังมันสิไปละลายเส้นทุกเส้นของร่างกายเรา
แต่กี้ก็
หมอเขาก็เตือน
เก่งเก่งดอกใจนะแต่ว่าเฒ่ามาตกปีนี้ใจอ่อนแล้วเฒ่าๆแล้ว
เฒ่าแม่นบ่ปีนี้
เออแต่ติดโควิดที่ใจอ่อนลงคืออิหยังไป
ฟังเอาโลด
ซื้อหยังกินก็บ่ได้มีเงินก็ไปซื้อกินบ่ได้กักตัวอยู่เรือนทั้งตกป่อง
แม่ข้อยใจอ่อน ตะลิโตนเลาร้ายกาจจั่งว่าทุกคนซุข้อยก็ไปกลับเมือก็บ่ได้มีภาระต้องเฮ็ด
เออติดอยู่
แต่ว่าถ้าเลาเป็นหยังทั้งสองคนนี่ข้อยก็บ่ได้อยู่ให้เห็นหน้าจั่งซี้เดะทุกคนข้อยก็อยู่นำพ่อนำแม่ข้อยพู้นล่ะก็ปล่อยผัวถิ้มไว้เรือนนี่ล่ะ
เออ
ลางเทื่อนั่น
เขาผัวให้สดเอา
เอ้าผัวก็ ฮ้วยก็คนคือกันอยู่เนาะแต่ว่าถ้าเมียบ่อยู่ก็สิเป็นห่วงเติบเดะเป็นห่วงเติบอยู่แต่นี่ไปไสมาไสก็บ่เคยถิ้มข้างกันผัวก็ดี
เออผัวเฒ่าๆอยู่
ว่าเขาบ่ดีมันก็บ่แม่นว่าบ่ดีทุกคน ผัวแต่ละคนบ่ได้คือกันเด้อผัวข้อยบ่ได้เป็นคนที่แบบมีฐานะร่ำรวยแต่ว่าเขาก็เอาใจใส่กับเรา เขาบ่ได้มีเงินถุงเงินถังให้เราอยู่ก็จริงแต่เขาก็ให้กำลังใจเราหลายอย่างสอนให้เรารู้จักว่าอิหยังพอดีพอควรอิหยังบ่พอใช้จ่ายก็อย่าไปใช้จ่าย บอกพร้อมเด้ว่าให้เก็บให้กำเพื่อไผเพื่อเจ้าของบ่แม่นเพื่อข้อยเด้อเลาบอกจั่งซี้โลดผัวข้อยน่ะ
เออ
เพราะว่าข้อยบ่ได้ต้องการหยังจากเจ้าเจ้าก็มาอยู่นี่ก็ช่วยพอสมควรแล้วถึงเวลาเจ้าเลือกทางไปออกไปเฮ็ดงานข้างนอกก็คือของเจ้า นี่คือผัวข้อยบอกจั่งซั้นต่อทุกคน เอาบาดนี้เจ้าสิบอกเพิ่นว่าจั่งใดบาดแม่เขาเจ้า
เออนั่นล่ะ ก็สิบอกเพิ่นว่าการได้ลูกเขยฝรั่งเฮ็ดคิดว่าแต่เราสิรวยสิรวยก็บ่แม่น เขาก็ดิ้นพอตาย เขาก็เฒ่าๆหากินเราก็เฒ่าๆหากิน ก็ คันสังเกตได้ก็สังเกตว่าลูกเต้าผู้อยู่บ้านนั่นแฮ่งอยู่นำกัน ลูกเต้าเราส่งอิหยังแหน่ลูกเต้าเราหยิบยื่นอิหยังให้แหน่อันนี้เขาอยู่ทางไกล เกิดเขาอึดเขาอยากมาเขาสิกินหยังเราต้องคิดจุดนั้นนะ คันลูกเราสิดีอยู่บ้านก็บ่อึดดอกเขาเจ้าก็เลี้ยงเขาดีคือกันนั่นล่ะบ่ต้องหาแต่ผัวฝรั่งดอก อยู่จั่งซี้ล่ะ ก็บ่มีหยังบอกพี่น้องแต่ว่า ชีวิตเราก็ต้องสู้ไปทุกคน เฒ่าเท่าใดเราก็ต้องสู้
เก่งคัก
บ่แม่นว่าเฮาสิได้ลูกเขยฝรั่งแล้วนอนกินบ่แม่นบ่แม่น ดิ้นรนซอยกัน กลับมาก็เบิ่งหน้ากันติดมีความสุขเวลาลูกเขยกลับมาก็มีความสุขบ่แย่ บ่อยู่ไผอยู่มันหยอกล้อ
เขาก็บ่เว้าเขาก็บ่เว้าอันนี้กับเรานะแม่เรื่องเงินก็บ่มานั่งคุยกันไม่มีปัญหาเรื่องว่าเงินบ่มี
บ่บ่บ่
ซุคนให้คิดเอาเบิ่งโลดว่า เรากับเขาก็บ่แตกต่างกันเดะเพราะว่าถ้าเราเขาไปอยู่บ้านเรา
เออ
เขาก็สิไปเฮ็ดคือกันกับเราอยู่บ้านเขานี่ล่ะทุกคนบ่แตกต่างกันดอก
เออ
แต่ว่าหลายๆคนก็เนาะบ่คือกันความคิดข้อยก็
เออ
อันแยกอันนั้นคุณเจ้าบ่ได้ แต่ตัวนี้มันคือซุข้อยอยู่จั่งซี้เนาะค่ะครอบครัวซุข้อยอยู่จั่งซี้พ่อแม่ข้อยก็สอนข้อยให้อยู่จั่งซี้ ซื่อสัตย์เท่านั้นล่ะอยู่กับคนคนหนึ่งนะคะ เขาเราซื่อสัตย์กับเขาเขาก็ซื่อสัตย์กับเรา ถ้าเราเริ่มอันนั้นเล่นเล่นอันมายากลกับเขาเขาก็ตลบเราคือกัน มีแค่นั้น
เฮา เฮาบ่รู้ภาษากันแต่ว่าเฮาเบิ่งตากันเฮาก็รู้ว่า ตาบ่ใสตาบ่แหววคุยกันบ่ม่วนขี้ตั๋วกันบ่ได้เด้ฝรั่ง
แม่น แม่นค่ะแม่น นั่นล่ะแม่
แม่นเฮาบ่รู้
พักผ่อนบาดนี้เสียงแหบเสียงแห้งไปแล้วกินน้ำหากินน้ำกินในตาลุกลุกหรือยังล่ะตาน่ะ
ตาลุกบ่ได้ดอก
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดเลาไคแหน่ขึ้นบ่เสียงเลาแหม
เราไข้แต่ว่าเราเป็นสโตรกแต่เก่าอยู่แล้วเราว่าเป็นโควิดตึบเราเฮ็ดอ่อนขึ้นเล็ก้น้อย
โอ นี่ล่ะสิ่งที่ข้อยเป็นห่วงที่สุดก็คือ ผู้เฒ่ามาเป็นโควิดน่ะติดแล้วนั่นข้อยยังเว้าแต่ข้อยขนาดข้อยแท้ๆข้อยยังหลงยังลืม
ว่า
ผู้เฒ่าบาดแฮ่งสิคักกว่าเก่าเดะบาด
ข้อยรู้จักแล้วฤทธิ์โควิดแต่กี้เขาบ่จักมันบาดที่อาการเจ็บคอเจ็บแฮงเนาะ
อืม
แต่ว่าหมอเขาเจ้าก็บ่ได้เอาใจใส่เราคือเก่าเลยว่าคือแต่กี้ ให้กลับตัวมานอนอยู่เรือนโอ้
ก็บ่เขาบ่ได้รำไรอยู่แล้วเขาก็คิดว่า
ก็ใครกูไปนอน ก็ใครกูไปนอนเฝ้าเมรุนี่หว่า
มาหาเว้าเป็นตาหน่ายแท้
สมัยเขาเจ้าเฮ็ดผ้าให้นอนเฝ้าเมรุนะโอ๊ยกูอยู่บ่ได้นะกูย้านเป็นลม
ตั้งแต่อันใหม่ๆเนาะตั้งแต่ใหม่ๆคนโอ๊ยเห็นหลายอย่างอยู่
เออ สมัยอีแววไปนอนเฝ้าเมรุนะ
อืม โอเคล่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ค่ะโอ้ยซั่วสิได้สัมภาษณ์นางได้ทุกคน เวลาเหมาะเจาะบ่เคยเหมาะเจาะจักเที่ยส่ำนี้เลาตื่นขึ้นมาจักหน่อยเลาถือกระดุ้งได้เลาหนีล่ะเลาสิบ่คุยกันกับข้อยทุกคน จักตีใดนี่เจ้าคิดเบิ่งเอาตี 4เลาเหี่ยแล้วจากเรือน
ตีสาม
เออ
ตีสามลักตี
หั้นล่ะไปพักผ่อนเจ้าของอีกนอนจักหน่อยอีกสักก่อน ให้มันไคแหน่ขึ้นแหน่บ่แม่นอย่างอื่นดอกซุมเจ้าเสียงเด้อบาดนี้บาดหน้าเอิกจักหน่อยมันก็สิเจ็บไอหลายๆพยายามเด้อยาม้วนปากอย่าขาดเด้อแม่ เจ้าเฮ็ดแล้วก็ผัวเจ้าก็ต้องเฮ็ดนำเด้ อย่าว่าแต่บ่เฮ็ดเด้ เฮ็ดผู้หนึ่งก็ต้องเฮ็ดผู้สอง เอ้า ข่อยก็สิกินข้าวกินน้ำก่อนดอก ว่าข้อยก็เมื่อย เพราะข่อยอ่อนแอไปเบิดเลย บ่ ลาวบ่กิน ลาวว่าข่อยสิเบิ่งหนังล่ะ บ่กินแล้วว่าซั่น
ตำบักหุ่งบ่บูดบ่
บ่เป็นหยังดอก ข่อยก็สิกินของข่อยนะ <laughs> อันละทุกคน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มานั่งฟังกัน นี่ละพระในบ้านสอนก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ว่าข่อยอึ้งข่อยหยาบข่อยมึนนี่ ข่อยเว้าคักโลด ข่อยสู้ข่อยทนส่ำกันกับคำว่าอึ้งหยาบมึนนี่ล่ะ จากพ่อจากแม่ เว้าบ่ฟังความก็พองนั่นเด้ อันนี้เขาบ่อันขี้ตั๋วเด้อ เขาเป็นคนที่เลื่อนที่ลวงก็จริง แต่บาดนี้เวลามาใช้ชีวิตทางพี้ มันสอนให้เฮาพลิกแพลงหลายอย่างต่อหลายอย่าง ถ้าพ่อกับแม่เฮายังสอนเฮาได้อยู่ทุกคนค่ะ อายุน้อยอายุหลายก็ตาม ให้ฟ้าวฟัง เพราะว่ามื้อดีมีแค่บ่กี่มื้อ นอกจากนั้นจักเฮาสิได้อยู่กันส่ำใด เอ้า นั่นละแค่นี้เด้อค่ะทุกคน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวสิไปปล่อยเพิ่นไปนอนแล้วนะคะ เราจะขอกินข้าวสักก่อนจักหน่อย แล้วก็แม่นได้นั่งกับผัว แล้วก็สิไปง่อยต้อมคือกันทุกคนค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
จ้า